ร้าน Nice Techno Computer สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมาสอนวิธีการดู CD-KEY ใน Windows กันนะครับ ที่เราเคยบอกว่าเครื่องนี้มี License Windows นะครับ นี่นะครับ CD-KEY ของ Windows นะครับ เราจะมาดูกันว่าวิธีการที่จะดึงข้อมูลตัวนี้ออกมานี้ใช้วิธีการยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันที่เครื่องแบรนด์เนมนะครับ ที่ผมเคยพูดหรือเวลารีวิวสินค้านะครับ ผมจะบอกว่าเครื่องนี้มี License Windows นะครับ ก็คือนี่นะครับ สติกเกอร์ License Windows มันจะมีแปะมาแค่นี้นะครับ ถ้าเป็น Windows สิบ หรือ สิบเอ็ด นะครับ มันจะไม่บอก CD-KEY เหมือน Windows เจ็ด นะครับผม นี่นะครับ ถ้าตัวนี้ก็คือเป็นเครื่อง Dell นะครับ ก็จะแปะมาแค่นี้ ส่วนอีกเครื่องที่เป็นตัวอย่างก็คือเป็น Lenovo นะครับ ตัวนี้ก็จะแปะมาแค่นี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าเครื่องของเราที่ซื้อมาเนี่ยมี License Windows แต่ CD-KEY มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ถึง สิบ วินาทีเสร็จนะครับผม วิธีการก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาเตรียมคำสั่งในการที่จะสั่งให้เครื่องแสดง CD-KEY ก่อนนะครับคำสั่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องพิมพ์นะครับ ลูกค้าสามารถ Copy แล้วก็ไป Paste ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางคำสั่งนี้ไว้ที่คอมเมนต์หรือไว้ที่รายละเอียดของคลิปนะครับคำสั่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปไปวางไว้ให้นะครับสำหรับสำหรับลูกค้าที่อยากเช็คเครื่องของตัวเองนะครับ พอเราได้คำสั่งนี้มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาที่ช่องนี้เลยนะครับ ช่อง Search ลูกค้าพิมพ์คำว่า CMD นะครับ พิมพ์เสร็จลูกค้า Enter นะครับ พอ Enter เสร็จปุ๊บนี่นะครับ มันจะเป็นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วลูกค้าก็วางคำสั่งเลยนะครับ อันนี้ผมก๊อปไปแล้วนะครับ ผมจะ Ctrl V นะครับ ก็จะวางไป ผมกด Enter หนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ คือ CD-KEY นะครับ เห็นไหมครับ CD-KEY ก็จะมีอยู่ ยี่สิบ หลักนะครับ ขออภัยครับ CD-KEY จะมีอยู่ ยี่สิบห้า หลักนะครับ เป็นกลุ่มละ ห้า คีย์อักษรนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า สำหรับตัวนี้ผมโชว์ได้เลยนะครับ เพราะว่าต่อให้ลูกค้าจะก๊อปตัวนี้ไปวางใน Windows ตัวอื่น แต่ถ้าเครื่องนี้ผม Active แล้วมันจะหลุดนะครับ ข้อดีของคีย์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือไม่มีใครจะมาใช้คีย์ของเราได้นะครับ ถ้าตราบใดที่เครื่องเรายังออนไลน์อยู่นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ